ที่ดินเขาค้อไฮแลนด์ สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงเล็ก แปลงสวยอีกแปลง ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในโครงการเขาค้อไฮแลนด์เป็นโครงการที่ใหญ่ในอำเภอเขาค้อเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสาร หนึ่งงาน ยี่สิบห้า ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ลักษณะของพื้นที่เป็นพื้นที่เนินเขาสโลป เป็นเนินเขาสวยๆนะครับ ตอนนี้เราถ่ายทำจากทางด้านหน้าแปลงที่ดินขึ้นไปทางด้านหลังให้ท่านได้เห็นพื้นที่เนินสโลปสวยๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนสองด้าน ด้านหน้าติดถนนโครงการและทางด้านข้างด้วยนะครับ ราคาขายยกแปลง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบาย แยกจากถนนเส้นหลักหมายเลข สิบสอง เพชรบูรณ์พิษณุโลกเพียงแค่ สอง กิโล อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง ทุ่งกังหันลม เจ็ด กิโล วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เจ็ด กิโล จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ ยี่สิบเอ็ด กิโล และสวนดอกไม้อีกมากมายเลยนะครับ ส่วนเรื่องอากาศที่อำเภอเขาค้อเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นอากาศที่ดีเย็นสบายตลอดทั้งปี ตอนนี้เรายืนอยู่ทางด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักเขตแดน หลักหมุด อยู่ทางด้านหน้าฝั่งทางซ้ายนะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ความยาวด้านหน้าขนานตามถนนโครงการ กว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง ความยาวกว้างพอๆกัน ส่วนด้านข้างนะครับ ความยาวลึกก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตร สองฝั่งความยาวพอๆกันนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่รูปแปลงที่สวยเลยนะครับก็จะมีหลักหมุดอยู่ทุกมุม เราจะพาท่านผู้ชมเดินชมหลักหมุดให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ พาท่านผู้ชมเดินชมพื้นที่ด้านในแปลงที่ดินทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนโครงการ อยู่ทางด้านข้างนะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านขวานะครับขึ้นมาทางด้านบนก็จะมองวิวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักหมุดทางด้านหลัง มีหลักหมุดปักไว้อย่างชัดเจนนะครับ ยาวตรงไปนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นกอหญ้าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ความยาวทางด้านหน้ากับด้านหลังประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรพอๆกันเลยนะครับ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะสร้างบ้านพักตากอากาศอยู่บนเนินเขานะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงเล็ก งบประมาณในการซื้อที่ดินไม่มากนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะได้ที่ดินแปลงเล็กงบประมาณน้อยๆนะครับ ในโครงการเขาค้อไฮแลนด์ก็จะมีบ้านพักตากอากาศ มีพูลวิลล่าของเพื่อนบ้านอยู่มากมายเลยนะครับ มีความปลอดภัยในโครงการค่อนข้างที่จะสูง มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทางเข้าออกในโครงการสองด้านนะครับ ส่วนการเข้าออกก็จะมีการแลกบัตรกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เพื่อความสงบเรียบร้อยและปลอดภัยในโครงการด้วยนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด เรียกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ